สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ Toyota Fortuner นะคะ ตัว 2.4V ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูจากด้านหน้าทราบเลยว่าคันนี้จัดมาเต็ม ขออภัยค่ะ <laughs> คันนี้จัดมาเต็มเลยค่ะ ก็คือเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ แต่งมาพร้อมเลยค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นปี 2018 นะคะ มีกระจกมองมุมมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆค่ะ คันนี้คือแต่งสเกิร์ตมาให้พร้อมเลยนะคะ รถคันนี้จอดโชว์อยู่ที่ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่นะคะ โชว์รูมของเราอยู่ถนนช่องเขามอค่ะ ถนนสุภสารรังสรรค์นะคะ ติดกับโลตัสหน้าโรงพยาบาลมอหาดใหญ่เลยค่ะ เผื่อคุณลูกค้าอยู่ แถวๆนี้นะคะ หรือยังไงได้แวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมรอบๆคันก่อนนะคะ คันนี้นะคะมีกันสาดข้างนะคะ มาให้เพียบพร้อมเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าเลขไมล์ยังน้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆคันนะคะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะ สเกิร์ตรอบคันชุดแต่งคู่นะคะ ท่อคู่ค่ะ Toyota Fortuner นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด กระโปรงหลังให้ดูเลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ นี่เลย สภาพรถคือพร้อมใช้งานมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งค่ะ พร้อมด้วยนี่หลังคารถทุกอย่างยังสะอาดสะอ้านนะคะ มีแอร์แถวหลังด้วยนะคะ คันนี้สามารถพับเบาะได้นะคะ ตามมาตรฐานของ Fortuner เลย สามารถ พกจักรยานนะคะ ไปเดินทางไกลๆนี่สบายมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้เดี๋ยวจะโชว์วิธีการปิด กระโปรงหลังนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันค่ะ คันนี้มีราคา Promotion ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 955,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าราคาดีมากเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดู ด้าน ห้องสัมภาระภายในค่ะ ด้านตรงกลางช่อง ที่นั่งแถวกลางก็ สะอาดสะอ้านกว้างนะคะ มีพรมมาให้เรียบร้อยค่ะคันนี้พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็มีตัวสายเสียบ ชาร์จแบตนะคะได้เลยค่ะ แล้วก็ มีตัวนี่เลยค่ะ ไว้แขวนนะคะ แขวนสัมภาระนะคะ ถุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินทางเนี่ยสะดวกมากเลยค่ะ เบาะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดิมๆโรงงานเลยค่ะ มาส่วนของด้านหน้าเหมือนกันนะคะ สังเกตได้เลยว่าสภาพยังเนี๊ยบสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่อยๆนะคะ สภาพเบาะเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็น เบาะแบบปรับคู่หน้าไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้า เบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าจอนะคะ ตรงกลางนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ก็คือว่าจัดเต็มไปเลยค่ะ หากคุณลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจสามารถนัดเข้ามาชมที่โชว์รูมได้เลยนะคะ รถจอดหล่อๆอยู่ที่โชว์รูมเลย นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ ด้านหน้าบ้างนะคะ ก็จะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงบลูทูธนะคะ สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ มีระบบแบบ Paddle Shift ขับแบบเกียร์ธรรมดาแมนนวลก็ยังได้เลย ขับทางไกลสนุกมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ปุ่ม Push Start อยู่ที่นี่เอง นะคะ โอเคนะคะ หากลูกค้าสนใจยังไงอย่าลืมทักเข้ามาชมรถนะคะที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ ในคลิปว่ารถสวยแล้วรถจริงๆอยากจะให้มาเห็นกับตาเลยคือมันสวยมากๆพร้อมใช้งานเลยใช้ยาวๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ โอเค นั้นก็ขออนุญาตรีวิวรถเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ